เอาละครับเอาเรียบร้อย กบยางน้าเอ๋ไร่ขิง18กระหมายไร่ขิง12ครับ ไฟดันโลเลยครับท่าน สุดยอดเลยครับ กบยางนี่ไร่ขิง18ไฟดันโลแล้วครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับเพื่อน ให้หมดแล้วครับ สุดยอดเลยครับ กบยางน้าเอ๋เทอร์โบ สุดยอดเลยครับ กบยางน้าเอ๋เทอร์โบ ใสสวยมากครับเพื่อน หลงอยู่ได้ไงเนี่ย ยังใหญ่ครับเพื่อน สุดยอดเลยครับ เต็มเต็มครับ2 เม็ด เห็นไหมเพื่อน สีเขียวดันส้มครับผม สุดยอดเลยครับ ไปดันโลเลยครับ กับหมาย ซอยไร่ขิง12ครับผม ของไม่ใหญ่มากครับผม ตัวเขียวเลย เต็มๆครับ ขอฝากไว้ด้วยครับผม วันนี้ผมขายอยู่ไร่ขิงครับวันพฤหัส ไร่ขิงมิ่งมงคลครับผม หน้าสมกรไร่ขิงครับผม ยอดเลยครับ โอเค